ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าครับ วันนี้เราจะมารับชมการซ่อมแอร์ของ Toyota Camry Hybrid ปี 2011 ครับ ก็รถคันนี้เข้ามาด้วยอาการคอมเพรสเซอร์แอร์ดังครับ ก็ใครใช้รุ่นนี้อยู่ก็ อาการนี้มักจะเกิดขึ้นครับเพราะว่ารถมันก็อายุ 10 กว่าปีแล้วครับ ก็เป็นกันบ่อยครับอาการคอมแอร์ดังครับ นี่ครับเสียงที่ คือเสียงเครื่องส่วนใหญ่รถไฮบริดเสียงเครื่องจะเงียบมากครับ แต่ที่มีเสียงดังเกิดจากคอมเพรสเซอร์เสื่อมสภาพครับ ก็เดี๋ยวทางร้านเราจะจัดการ แก้ไขให้ครับคือ ถอดคอมเพรสเซอร์ออกมาเปลี่ยนใหม่ครับแล้วก็ทำระบบแอร์ใหม่ทั้งคันครับถอดรื้อตู้แอร์แล้วก็แผงคอนเดนเซอร์ครับออกมาเปลี่ยนแล้วก็ทำการ flushing ระบบแอร์ทั้งหมดครับ ครับ Toyota Camry Hybrid ครับ อาการที่เป็นกันบ่อยครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนในการซ่อมเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ ครับขั้นตอนในก่อนที่เราจะถอดรื้อครับเราจะ ตัดระบบไฮบริดก่อนครับ ก็ดึงปลั๊กบริการบริเวณนี้ครับ
แกะข้างหลังด้วยใช่ไหม
เพื่อเป็นการ safety ครับ ก็ขั้นตอนการ ถอดภายนอกครับ ก็ขั้นตอนการถอดรื้อตู้แอร์ครับ ก็เดี๋ยวเราจะถอดแผงจิ้งหรีดออกก่อนครับแล้วก็ ถอดน็อตยึดคานบริเวณข้างหน้านี่ครับ แล้วก็ถอดคอมเพรสเซอร์แอร์ออกมาเปลี่ยนใหม่ครับ นี่ครับคอมเพรสเซอร์แอร์ ครับอยู่ในช่วงขั้นตอนในการยกตู้แอร์ออกครับ ขั้นตอนในการถอดแผงรังผึ้งแอร์ครับ ครับนี่คือสภาพแผงรังผึ้งแอร์ครับ ก็ค่อนข้างเสื่อมสภาพครับ ฟินคอยก็ เปื่อยยุ่ยมาแล้วครับ ขั้นตอนในการถอดคอมเพรสเซอร์ครับ ครับก็มาดูสภาพตู้แอร์ครับ นะครับค่อนข้างเสื่อมสภาพพอสมควรครับ ก็คาดว่า ยังไม่เคยเปลี่ยนมาก่อนครับรถ10 กว่าปีแล้วครับ นี่คือท่อแอร์ต่างๆครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ล้างทำความสะอาดภายในครับ flushing ให้กลับมาขาวสะอาดครับ ครับอยู่ในช่วงขั้นตอนการล้างทำความสะอาดท่อแอร์ครับ เราก็จะใช้น้ำยา เทเข้าไปขัดภายในครับ ครับนี่คือ คราบภายในท่อแอร์ครับที่เราล้างทำความสะอาดครับ สภาพ แผงรังผึ้งแอร์ค่อนข้างสกปรกครับ เดี๋ยวเราจะ ล้างทำความสะอาดให้ลูกค้าครับ ครับก็มาดูคอมเพรสเซอร์กันครับ นี่คือคอมแอร์ลูกเดิมครับที่เราถอดออกมาจากรถครับ นี่ครับที่เสียงดังก็มาจาก ตัวคอมเพรสเซอร์ครับที่เสื่อมสภาพครับ นี่คอมเพรสเซอร์ตัวใหม่ครับก็เป็น คอมมือสองครับ ก็เช็คสภาพมาเรียบร้อยครับ ก็ประหยัดงบประมาณไปได้เยอะครับเพราะว่า เนื่องด้วยคอมรุ่นนี้ราคายังค่อนข้างสูงอยู่ครับ ก็ใช้มือสองก็ของแท้เหมือนกันครับ ทางร้านเราก็มีการรับประกันให้ลูกค้าครับ ก็มาดูตู้แอร์ครับก็นี่คือตู้แอร์ใบใหม่ครับที่เราจะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าครับ ก็เป็น เดนโซ่กุเกียร์ครับ ก็งานมาตรฐานครับ นี่คือ expansion valve ครับ ก็เป็นเดนโซ่ครับ นี่คือฟิลเตอร์กรองแอร์ครับ ครับก็มาดูแผงรังผึ้งแอร์ที่เราจะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าครับ ก็นี่ครับของใหม่ครับก็เป็นปาโก้ครับ ก็ใช้ได้ครับมาตรฐานดีครับ ครับก่อนใส่คอมทุกครั้งเราก็จะทำการถ่ายน้ำมันคอมเดิมทิ้งก่อนครับแล้วก็ เติมน้ำมันคอมเข้าไปใหม่ครับ น้ำมันคอมที่เราใช้ก็เป็นน้ำมันคอมไฮบริด เฉพาะรุ่นครับ ขั้นตอนในการใส่คอมเพรสเซอร์แอร์ครับ ขั้นตอนการใส่ตู้แอร์กลับคืนครับ ขั้นตอนในการใส่คอนโซลกลับคืนครับ ขั้นตอนในการใส่แผงรังผึ้งแอร์ครับ ครับแผงรังผึ้งแอร์เราก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยครับ คอมเพรสเซอร์แอร์ก็เรียบร้อยครับท่อแอร์ต่างๆเราก็ได้ประกอบกลับเข้าสู่ตำแหน่งเดิมหมดแล้วครับ ครับก็มาดูความเรียบร้อยครับตอนนี้เราก็ได้เติมน้ำยาเต็มแล้วครับ ก็มาฟังเสียงกันครับ คือตอนนี้คอมแอร์ทำงานปกตินะครับ เสียงก็เงียบ ลงแล้วครับไม่มีเสียงจากคอมเพรสเซอร์แอร์แล้วครับ นี่คือเสียงเครื่องยนต์ปกตินะครับ ก็มาดูค่าเกจครับค่าเกจ ฝั่ง low ก็ประมาณ30ครับ high pressure ประมาณ170ครับก็ ถือว่าเยี่ยมครับ หลังจากที่เราเซตระบบใหม่แล้ว ทุกอย่างกลับมาทำงานสมบูรณ์แบบครับ ก็มาดูอุณหภูมิหน้าช่องแอร์ครับ ก็ตอนนี้ 2.7 ครับก็ถือว่าหนาวครับ มาดูงานประกอบภายในครับ งานประกอบจากทางร้านเราครับ ก็เข้าตำแหน่งเดิมทุกจุดครับ มายังไงไปอย่างนั้นครับ ครับก็เรียบร้อยครับ Toyota Camry Hybrid ครับปี 2011 ครับทำระบบแอร์ใหม่เนื่องจากคอมเพรสเซอร์มีเสียงดังครับเสื่อมสภาพครับ ก็ฝากกดติดตามผลงานจากทางร้านเราด้วยครับร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าโทร 0899211805 ครับ ท่านใดมีปัญหาเรื่องแอร์รถยนต์สามารถโทรมาสอบถามเบื้องต้นได้ครับ หรือว่าจะนำรถเข้ามาเช็คกับทางร้านเราได้เลยครับร้านเราก็จะอยู่ ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคมครับ นี่ครับถ้ามาจากเกษตรก็อยู่ซ้ายมือครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม